พระธรรมมีคาบทที่7ศีลธรรมของอิสราเอลเสื่อมทราม อนิจจา ตัวข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าเป็นเหมือนคนที่ออกไปเก็บผลไม้ฤดูร้อน เหมือนคนที่ออกไปเก็บผลองุ่นแล้วพบว่าไม่มีพวงองุ่นให้รับประทาน ไม่มีผลมะเดื่อสุกรุ่นแรกดังใจปรารถนา คนจงรักภักดีสิ้นไปจากแผ่นดิน จะหาคนซื่อตรงท่ามกลางมนุษย์สักคนก็ไม่มี เขาทุกคนต่างก็ซุ่มคอยจะเอาโลหิตกัน ต่างก็เอาตาข่ายดักพี่น้องของตน มือทั้งคู่ของเขาช่ำชองทำแต่สิ่งชั่ว ข้าราชการและผู้พิพากษาขอสินบน และคนใหญ่คนโตก็เอ่ยถึงความอยากในจิตใจของตน พวกเขาต่างก็สานสิ่งเหล่านี้เข้าด้วยกัน คนดีที่สุดของพวกเขาก็ไร้ค่าเหมือนต้นหนาม คนซื่อตรงที่สุดของพวกเขาก็เหมือนรั้วหนาม วาระแห่งพวกยามของเจ้าคือวันที่จะลงโทษเจ้ามาถึงแล้ว บัดนี้พวกเขาจะสับสนอลหม่าน อย่าวางใจเพื่อนบ้าน อย่านอนใจในสหาย จงระวังปากของเจ้า อย่าเผยแก่เธอผู้นอนแนบอกของเจ้า เพราะว่าลูกชายดูหมิ่นพ่อ และลูกสาวลุกขึ้นต่อสู้แม่ของเธอ ลูกสะใภ้ต่อสู้แม่ผัว ศัตรูของคนหนึ่งคนใด ก็คือคนที่อยู่ในบ้านของเขาเอง แต่สำหรับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะมองดูพระยาเวห์ ข้าพเจ้าจะเฝ้าคอยพระเจ้า แห่งความรอดของข้าพเจ้า พระเจ้าของข้าพเจ้าจะทรงฟังข้าพเจ้า การสำนึกผิดและการวางใจพระเจ้า ศัตรูของข้าเอ๋ย อย่าเปรมปรีเย้ยข้าเลย เมื่อข้าล้มลง ข้าจะลุกขึ้นอีก เมื่อข้านั่งอยู่ในความมืด พระยาเวห์จะทรงเป็นความสว่างแก่ข้า ข้าพเจ้าจะทนต่อพระพิโรธของพระยาเวห์ เพราะว่าข้าพเจ้าทำบาปต่อพระองค์ ข้าพเจ้าจะทนจนกว่าพระองค์จะทรงแก้คดีของข้าพเจ้า และจะทรงตัดสินความเพื่อข้าพเจ้า พระองค์จะทรงนำข้าพเจ้าออกไปยังความสว่าง และข้าพเจ้าจะเห็นการช่วยกู้ของพระองค์ แล้วศัตรูของข้าพเจ้า จะเห็นและความอับอายจะทับถม เธอผู้กล่าวแก่ข้าพเจ้าว่า พระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าอยู่ที่ไหน ดวงตาของข้าพเจ้าจะเพ่งดูเธอ คราวนี้เธอจะถูกเหยียบย่ำ เหมือนโคลนตามถนน คำพยากรณ์ว่าจะมีการฟื้นฟู วันที่จะสร้างกำแพงเมืองของเจ้า ในวันนั้นเขตแดนของเจ้าจะขยายออกไปไกล ในวันนั้นเขาจะมาหาเจ้า จาก อัสซีเรียและเมืองต่างๆของอียิปต์ และจากอียิปต์จนถึงแม่น้ำยูเฟรติส จากทะเล นี้จดทะเลโน้น และจากภูเขานี้ถึงภูเขาโน้น แต่แผ่นดินจะร้างเปล่า เพราะชาวแผ่นดินเป็นเหตุ เนื่องด้วยผลแห่งการกระทำของพวกเขา ขอทรงเลี้ยงดูประชากรของพระองค์อย่างเลี้ยงแกะ ด้วยคทาของพระองค์ คือประชากร ที่เป็นมรดกของพระองค์ ผู้อาศัยอย่างโดดเดี่ยวในป่า ในท่ามกลางแผ่นดินที่เป็นสวน ขอทรงให้เขาหากินอยู่ใน บาชานและกิเลอาดอย่างในโบราณกาล ดังในสมัยเมื่อเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์ เราจะให้เจ้าเห็นการอัศจรรย์ต่างๆ บรรดาประชาชาติ จะแลเห็นและอับอาย ที่พวกเขามีกำลังมาก พวกเขาจะเอามือปิดปากไว้ และหูของพวกเขาจะหนวกไป เขาทั้งหลาย จะเลียผงคลีเหมือนอย่างงู เหมือนสัตว์เลื้อยคลานบนแผ่นดิน พวกเขาจะออกมาจากที่กำบังแข็งแกร่งของเขา ด้วยตัวสั่น พวกเขาจะออกมาหาพระยาเวห์พระเจ้าของเรา ด้วยความตระหนกตกใจ เนื่องด้วยพระองค์พวกเขาจะกลัว พระเมตตาและความรักมั่นคงของพระเจ้า ใครเล่าจะเป็นพระเจ้าเหมือนพระองค์ผู้ทรงอภัยบาป และทรงมองข้ามการทรยศของคนที่เหลืออยู่ อันเป็นมรดกของพระองค์ท่าน พระองค์ท่านมิได้ทรงพระพิโรธเป็นนิจ เพราะพระองค์ท่านพอพระทัยในความรักมั่นคง พระองค์ท่านจะทรงหวนกลับมาเมตตาเราอีก และจะทรงเหยียบความผิดทั้งหลายของเราไว้ พระองค์จะทรงเหวี่ยงบาปทั้งสิ้นของเราลงไปในที่ลึกของทะเล พระองค์จะทรงสำแดงความสัตย์ซื่อแก่ยาโคบ และความรักมั่นคงต่ออับราฮัม ดังที่พระองค์ทรงปฏิญาณต่อบรรพบุรุษของเรา ตั้งแต่สมัยโบราณกาล